10 ฉายาลูกทุ่งหมอลำอินดี้แห่งปี รวบรวมโดยข่าวลูกทุ่ง ซึ่งมียอดผู้ถูกใจเพจ 290,000 คน ผู้ติดตาม 360,000 คน ใกล้สิ้นปี คนแวดวงลูกทุ่ง ระดมไอเดีย 10 ฉายาลูกทุ่งหมอลำอินดี้แห่งปี ที่มีกระแสแรง ผลงานโดดเด่น ถูกจับตาในโลกโซเชียลตลอดทั้งปี 2566 เพื่อเป็นการเพิ่มสีสัน หยิกแกมหยอกตามธรรมเนียม คัดเน้นๆ สรุปลงตัวได้ 10 ฉายา นักร้องลูกทุ่งหมอลำอินดี้แห่งปี จะแซ่บเผ็ด สรตีดารา หรือราม่าขนาดไหนไปฟังกันเลยครับ อันดับที่ 10 อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง เจ้าของฉายา นางฟ้าหมอลำ เธอเหมือนนางฟ้า ถูกส่งให้มาขับกล่อมแฟนๆหมอลำในยุคโซเชียลตัวจริง อ๋อมแอม คนนี้ที่หนุ่มโจ ให้โอกาสขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ถึงปี แต่สร้างผลงานได้ปังๆ ทั้งโชว์ ร้อง ลำ ชุดแต่งตัว งดงาม คำพูด กริยาท่าทางสวยงามสง่าเหมือนนางฟ้า ยิ้มมีเสน่ห์ ไม่เป็นคนถือตัว หลายคนปรามาสว่าน้องจะอยู่ได้นานไหม เพราะการเป็นหมอลำลำบาก น้องก็ออกมาบอกบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงว่า เส้นทางหมอลำไม่ใช่สนามฝึกขับรถ จะมาแป๊บเดียวไม่ได้ ต้องไปต่อยาวๆ และอ๋อมแอมบอกไม่ได้มาเล่นๆเด้อ อันดับที่ 9 หนึ่งพลานชัย ฉายา พระเอกกู้ภัยจิตอาสา นักร้องหมอลำกู้ภัยจิตอาสาในวงการมีเยอะ แต่ที่ถูกจับตามองก็คือหนึ่งพลานชัย แห่งคำผุนร่วมมิตร ที่เป็นกู้ภัยมานาน ทำงานจริงทุกวัน ล่าสุดเป็นข่าวดัง เมื่อกระโดดลงช่วยแฟนหมอลำ ที่ล้มเป็นลมด้านหน้าเวที ตัวเองอยู่ในชุดหมอลำ หนึ่งพลานชัย เจ้าของซิงเกิลฮักเด้อผู้สาวอ้าย ได้รับคำชื่นชมจาก FC เป็นอย่างมาก ในความเป็นพระเอกหมอลำจิตอาสา ทั้งตัวและหัวใจ มาถึงอันดับที่ 8 ตั๊กแตนจ๊ะนงผณี เจ้าของฉายาตัวแม่ไม่กินเส้น สุดยอดตัวแม่ลูกทุ่งเอนเตอร์เทน เอาอยู่ครบเครื่องทุกเวที ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเรื่องบาดหมาง แซะกันไปแซะกันมาเรื่องแทรกคิว รวมการพูดไม่สุภาพถึงอีกฝ่าย ผ่านคนกลางหรือมือที่สาม ข้อมูลเกิดบิดเบี้ยว ทำให้หัวร้อนของขึ้น ต้องไลฟ์สดสาดเหตุผลใส่กันดุเดือด พอมาถึงช่วงนี้ แต่ละฝ่ายน่าจะเย็นลง ยังไง FC ขอให้ดีกันเด้อจ้า อันดับที่ 7 เพลงพิมลดา ฉายาบั้งไฟแสนพลิกชีวิต แค่คำขึ้นต้น สาวยโสธร ใจห่ำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงอ้ายปีกาย งานบุญบั้งไฟ วิมานสวนแถน FC เหมือนโดนสะกด ตะลึง ใครร้อง เสียงใคร เพลงหอยใจบั้งไฟแสน ล่าสุด 20 ล้านวิว อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งเพลงแจ้งเกิดให้กับ เพลงพิมลดาแสงทองฟินแลนด์ สาวยโสธรคนนี้ เธอเป็นศิลปินเบอร์แรกโตเกียวมิวสิกของแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตอนนี้ดังงานรุมฉุดไม่อยู่ บั้งไฟแสนพลิกชีวิตของจริง อันดับที่ 6 จินตราภูลลาภเจ้าของฉายาเจ้าแม่ featuring เป็นนักร้องดังที่สายตาแหลมคม และได้ร้อง featuring กับนักร้องอินดี้ นักร้องหมอลำรุ่นใหม่เยอะที่สุด หาไม่มีอีกแล้ว ยกเว้นสาวเสียงพิณ จินตราภูลลาภคนนี้ ล่าสุดซิงเกิลภูมโนรมตรมใจ featuring กับน้องเพลงพิมลดาปังมาก และจะมีเพลงที่สองตามมาในเร็วๆวันนี้ ไม่เท่านั้น สาวจินยังเตรียม featuring กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกด้วย น้องๆขนลุกกันทุกคน เมื่อได้รับเกียรติร้องเพลงคู่กับพี่จิน มันเจ๋งมาก อันดับ 5 การทัศนะเจ้าของฉายาเทพบุตรสายหมู่ มาถูกทางแนวเพลงอย่างสุดยอด การทัศนะประเดิมด้วยคาถาขุนแผน หลวงพ่อกวย ดังทั้งบ้านทั้งเมือง มีทั้งงานคอนเสิร์ต งานละครรุม สื่อจองตัวสัมภาษณ์แน่น พอมาถูกทางแล้วก็ต้องไปต่อ การทัศนะ ปล่อยเพลงเกี่ยวกับหลวงพ่อ วัดเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คาถาอาคมแบบรัวๆดังทุกเพลง แถมรูปหล่อขนาดนี้ เทพบุตรสายหมู่เหมาะสมที่สุดแล้ว อันดับที่ 4 หญิงลีศรีจุมพล เจ้าของฉายาลูกทุ่งสาวโลกสองใบออมใจกับหญิงลีที่สู้ชีวิตอดทน เจอทั้งอุปสรรค โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เสียงนิ่งเจอโรคซึมเศร้า พอกลับมาปังเพลงคาเฟอีน แต่ไม่วายตกเป็นข่าว ลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบ เธอรับดูใจสองหนุ่ม แต่คาบเกี่ยวกัน แต่ที่แน่ๆ ถูกคุกคามอีกด้วย เลยตั้งทนายความดูแลด้านกฎหมาย ยังไงก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีเด้อ อันดับที่ 3 บอยสิริชัย แอนอรดี เจ้าของฉายาพ่อแง่แม่งอน ทั้งคู่เข้าวิวาห์เมื่อเดือนเมษายน 2566 บอยแอน คู่รักหมอลำสุดหวานมากๆ โชว์หน้าเวทีต้องมีจุ๊บมีหอมตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วนะครับ แต่ก็ยังว่ารักมากก็ห่วงมากหึงมาก เลยมีประเด็นดราม่าออกมาเป็นระยะ บางทีมีงานคนละที่ห่างกัน 4-5 วัน ต่างฝ่ายมีแง่มีงอน คนไหนแคปชั่นแปลกๆ ก็จะโดนว่าอ่อยใคร ลิ้นกับฟันกินข้าวอย่างอร่อย บางทีก็กระทบกระทั่งเป็นธรรมดา อันดับที่2 เต้าหยองยุคนเดช เจ้าของฉายาอายุน้อยร้อยล้าน เต้าหยองด้วยวัย 19 ปี เขาคือซุปตาหมอลำดารา เสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้ม หล่อ ลีลาแดนซ์สะกด FC ได้อยู่หมัด ส่วนการร้องเพลงเร่งพัฒนาต่อไป แต่ที่แน่ๆ งานหนัง ละคร อีเวนต์ รีวิว ทางแฮรุมเต้าหยองเป็นอย่างมาก คิวข้ามปี มาลัยแน่นคอทุกโชว์ ไม่พลาด อายุน้อยร้อยล้านแน่คนนี้ชัวร์อันดับที่ 1 อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าของฉายา หมอลำสาวน้อยมหัศจรรย์ ด้วยวัยแค่ 17 ปี แต่อุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์สนั่นวงการหมอลำแบบเหลือเชื่อ ด้วยน้ำเสียง ลีลาการร้องครบเครื่องปล่อยซิงเกิลไหน ติดแฮชแท็ก1มาแรงทุกเพลง มีแฟนคลับแฟนเพลงติดตามมากที่สุด เป็นเด็กกตัญญูสร้างบ้านให้พ่อแม่ ถอยรถป้ายแดงใช้งาน เกิดแรงผลักดันให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังสนั่นเมืองอยู่ในตอนนี้ได้หนุ่มโจยมนินทร์เจ้าของฉายาเจ้าพ่อโซเชียล หนุ่มโจคือพ่ออุ๋งอิงอีกคน เป็นผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ดีที่สุด ทั้งบริหาร โชว์เล่นเอง ปั้นหมอลำเอง ทำเองทุกอย่าง โดยเฉพาะงานโซเชียลมีเดีย ออนไลน์ หนุ่มโจคือตัวพ่อใช้ทุกแพลตฟอร์ม มันเป็นโครงข่าย โพสต์ไทม์ไลน์กิจกรรมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน เพลง คอนเสิร์ต งานอีเวนต์ นาทีต่อนาที ได้ผลเต็มประสิทธิภาพ ใครทำไม่ได้ไม่เป็น สอนเองกับมือ ขนาดแอดมิน 4 คน ความไวยังสู้หนุ่มโจคนเดียวไม่ได้ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า เป็นสีสันหยิกแก้มหยอกตามธรรมเนียมจากข่าวลูกทุ่ง แอดมินข่าวหมอลำนำเสนอ ขอให้ปังๆ รับตังกันทุกท่านทุกคน ร่ำรวยสุขภาพดีตลอดปีตลอดไป คำฮักแทนความห่วงใย พรปีใหม่จากแอดมินส่งถึงทุกคน กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลา โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ